เรากำลังจะลงไป กราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะคะ
ค่ะ
บริเวณนี้นี่ที่เราเห็นด้านหลังคือ
สะพานมิตรภาพ
สะพานมิตรภาพค่ะ
ของนครพนมคำม่วน
ค่ะ
ค่ะ
เนาะตรงนี้ ไปเราลงไปกันค่ะ
ไปเดินไปเรื่อยๆค่ะ น้ำโขงตอนนี้ใสเลยนะ โอ้โหตรงนี้สวยอ่ะ เต่า เราไปยืนกลางแดดไป
ที่อยู่ด้านหลังเราคือ จะเป็นโขดหินที่ มีรอยพระบาทเนาะ
ไปรอ
จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเรา ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆนะ
ผ่านมาแต่เด็ก
คือเราไม่เคยเลี้ยวเข้ามาหรอกเพราะว่าอยู่ริมท่าเรียกว่าริมท่าคือริมน้ำ
ค่ะ พี่เคยมาสมัยเด็กๆเคยมาแต่ว่า
อืม
แต่ว่าคุณแม่เขาห้ามเลย
ตรงนี้ คือตรงเนี้ยมันเป็นทรายนะ
อืม
มันเป็นทรายแล้วอันนี้จะเป็นโขดหิน
อ่า
เหมือนใหญ่มากเนี่ยแล้วก็จะเดินอ้อมไปไปดู
อืม อืม
เป็นทรายพื้นทราย
แต่เราจะไม่แต่พี่ตู้ไม่เคยได้มาเพราะว่าคุณแม่บอกไม่ให้แวะ
อ่า
ตอนนั้นยังเด็กไง
ไม่ไป
ยังเด็ก
เด็ก
ตอนพี่เคยมาเนี่ยคือพี่โตแล้ว
คือกลัวน้ำมันแหละ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อ๋อ
ฤดู
อ๋อ
คือตอนช่วงสงกรานต์อะ
อ๋อ
มาสงกรานต์ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็จะมา ตรงนี้
ค่ะ
มาสรงน้ำพระสรงน้ำ รอยพระบาท
อืม
เคยมาครั้งหนึ่ง
อยู่ที่นี่เอง
ค่ะ
อืม
เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกราบกัน
ค่ะ
มีเจ้าคณะมานับเบิกธงนี่ก็หู ก็จะมีต้นต้นหนึง
ครับ
ก็จะมาตั้งไว้น้ำนู่นนี่แหละนี่ต้นฮะ
ครับ
ว่าตกตอนแรงกันถ้าคอยกำเนียนกับพากันมาเอาต้น
ครับ
ธงนี่เออเดี๋ยวเพิ่น
ครับ
มาปักลงนี่เดี๋ยวมันเพิ่นจะมาเทอุดไว้นี่
ครับ
บาดเวลาน้ำมากขึ้นมาที่เฮาบ่ได้มาถอดคือเดี๋ยวนี้มันสิมีหน่วย ผู้ที่มาเบิ่งมาแยง
โอ้ มาถอดไม้
แล้วหลุนแล้วบัดนี้น้ำพัดมันหักมานี่ดิ นี่มันเก่งจาก
อ๋อ
พฤษภาจนฮอดเดือน 12เอามึงมัน
มันละสี
เสียไปเลยนี่
เออ
จังว่าเพิ่นจังว่าเอาขี้ดินมาอุดไว้นี่บ่ให้ มาปักนี่ให้ไปปักพุ่น
ไปปักเทิง
ทงหั่น
แม่นแล้ว
เดี๋ยวนี้แถวเฮาฮอดบ่ได้หาปักแถวเฮาบ่ เอาไปใส่หน้า ผู้เฒ่าผู้แก่แถวเฮาเนาะ
ครับ
แล้วเราเอามารวมหั่นเอามาปักกับเพิ่นปักแล้วกันให้แล้ว
อ๋อ